สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dude Theft Wars นั่นเอง เดี๋ยวนี้เราจะไปดูในเมืองกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ จริงๆเกมนี้ส่วนใหญ่ผู้พัฒนาเขา ก็คงเน้นไปที่การทำ multiplayer แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในเมืองนี้เขามีอะไรแอบเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ข้างในนี้เป็นไงบ้าง มีของต่างๆมากมายให้เลือกสรร ครั้งหนึ่งในนี้เราเคยมาซื้อแบตเตอรี่ แล้วก็มีเงินให้หยิบเหมือนเดิม นี่คือ Dude Mart นะครับ Dude Mart ยังเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นที่ขายเป็นร้านเขาเรียกว่าร้านอะไรนะ ร้านฮอทดอกคุณแคทสวัสดีลุง สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าเขาเขายิ้มว่ะ ยิ้มให้เราอ่ะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนี้เขามีการปรับหน้าหน้าตาตัวละครกันใหม่นะ มียงมียิ้มนะครับ นี่อะไรครับเนี่ย จำไม่ได้ว่าตรงนี้เคยมีเหรอเดี๋ยวลองเข้าไปดูในนี้ซิ มีเตียงสองชั้น มีกล้วย มีแผนที่ด้วยครับ เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไรครับ วงกลมไว้ตรงนั้น นั่นน่าจะเป็นบ้าน บ้านลิชี่เปล่า ไปดูดีกว่า ไปดูดีกว่า มันต้องมีอะไรแน่ mark ไว้ เอาสูตรมา D U D E B O L T ยังจำได้ Dude Bolt แล้วก็ N O S F O R E V E R Not Forever วิ่งเร็วและในตัดไม่มีจำกัด มาแล้ว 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 เราใกล้จะถึงแล้ว บ้านลิชี่มันจะอยู่แถวนี้แหละ นั่นไง มันไม่ใช่บ้านลิชี่นี่นะ มันคืออะไรครับผม เขา mark ไว้หลังบ้านตรงนี้ Moon Gravity อ๋อ เป็นแม่เราก็นึกว่าอะไร มันเป็นที่บอกสูตรนี่หว่า Moon Gravity จำเป็นต้องใช้ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นแค่สูตรกระโดดสูงเอง ยังไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง เออ เราก็นึกว่ามีอะไรครับโถ ข้างหน้านั้นเป็นยิม Dude Gym ครับ มาดูกันว่าในนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเพื่อน อ่ายังไม่มีครับ ไอ้พวกนี้ก็สามารถโดนเราดันออกนอกร้านได้เหมือนเดิม โอ้ นี่ซ้อมมวยอ่ะเพื่อน ตอนนี้พี่อาร์มดันเขาออกมาข้างนอก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาสามารถโดนรถชนตายได้หรือไม่ เขาเต้นอยู่ตรงนั้นนะ ชนมัน เอ้ยเรียบร้อย ก็เหมือนปกตินี่หว่า <laughs> ทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยเรา เก็บตังค์ก่อนครับ เราขึ้นดาวหนึ่งแล้ว ตำรวจมาแล้ว หนีดีกว่า ขับรถหนีไวกว่าครับ อย่าไปวิ่งเลย ถึงแม้เราจะเป็น dude โบ dude โบก็ตามดี ขี้เกียจโดนตำรวจจับ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวดูนิดนึงครับ ถ้าขับลงน้ำตำรวจยังจะตามจับเราได้ไหม หรือเขาแก้ไปแล้วบั๊กนี้ มาดูกันครับแหมขับลงน้ำมาก่อน ขับตุ๊กๆลงน้ำ มันจมน้ำได้ไหมเนี่ย คราวนี้ คราวนี้เหมือนจมน้ำได้แฮะ อ๋อไม่ได้ มันมีพื้น อ่า ตำรวจตามลงน้ำไม่ได้นะครับ ยังเหมือนเดิม อันนี้ยังเหมือนเดิม หนีตำรวจ หนีตำรวจลงน้ำ เดี๋ยวนะ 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 เมื่อกี้เห็นเรือ เรือเราขับได้ไหมอะ โอเค ขับเรือได้หรือเปล่า ไม่ได้แฮะ เออไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่ขับ ไม่ง้อไม่ง้อ เอาเครื่องบินออกมาดีกว่าครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนจะไปเครื่องบงเครื่องบินเดี๋ยวเอาสูตรก่อน ดี เอ วาย ไม่ชอบเล่นตอนกลางคืนครับ ชอบเล่นตอนกลางวัน ดูเบอร์ออกมา เครื่องบิน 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 เครื่องบินมันอยู่ตรงนี้ไหมอ่านี่ไงอยู่นี่ แค่นี้เราก็ได้เครื่องบินมาแล้ว เป้าหมายของเราอยู่ที่ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ปึ๊บ mark location ไม่ได้เหรอ เออ mark ได้สิ ต้อง mark ได้ ไปเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานิดหน่อย ปึ๊บ โอเค เหินขึ้นไป ทีนี้เราต้องกลับฝั่ง มันอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราก็คงจะเจอกับเรือบรรทุกเครื่องบินแล้ว เราจะไปดูว่าเครื่องบินข้างในนั้นยังเหมือนเดิมไหมนะครับ แต่เครื่องบินลำนี้มันมันช้าเหลือเกิน มันไม่เหมือนเครื่องบินเจ็ตนะครับ ที่มันจะแบบปูดฟาดปูดฟาดเร็วมาก นั่นไงอยู่นั่นไง เจอละเจอละเจอละ ลดความเร็ว ค่อยๆเหินค่อยๆเหินอ่าโอเค เยี่ยม ลงจอดได้สวย เครื่องบินก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นเครื่องบินสีเขียว แล้วก็เป็นเครื่องบินสีขาวเหลืองนั่นเอง ขอจับสักลำหน่อยครับ ไม่ได้ขับมานานละ หันหัวดีๆ แล้วก็เอา marking ออก ปึ๊บ โอเค ไปไหนดีครับ ไปฐานทัพดีกว่า ไปดูว่าฐานทัพมีอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนไปไหม marking ตรงนี้ไว้ ไป โอ้โห โคตรปี๊ด โคตรปี๊ด ปี๊ดมาก ฟืบ เหินอย่างสวย ไปแล้วครับ เราต้องไปทางนี้ แป๊บเดียวมาถึงฐานทัพละ เบาเครื่องหน่อย มองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ อยู่ข้างล่างนู้น มีอะไรเปลี่ยนไปไหมเอ่ย ไม่มีนะ ฐานทัพก็ยังคงเหมือนเดิม ตำรวจจับเราแล้วครับ โอ้ย เราก็หนีได้อยู่แล้วแหละ เรา เรานั่งเครื่องบินขับไล่นะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม ค่อยๆลดความเร็วลง อือหือ ลดความเร็วเร็วเกินไป เอาซวยแล้วไงทีนี้ ตำรวจไล่จับอีก เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่พี่ โอ้โห อือหือ เรียบร้อย ถึงแม้จะเป็น dude โบ เดี๋ยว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 พี่ใจเย็นพี่ พี่อย่าเพิ่ง พี่อย่าเพิ่งจับผม ทะเลอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาทะเลให้เจอครับ หาทะเลให้เจอเรียบร้อยโดนชนไปอีก อือหือ เหยียบซ้ำ ใจคอกะไม่เกิดกันเลยทีเดียว เราแค่ขับผ่านฐานทัพเองครับ เรายังไม่ทันทำอะไรเลยเพื่อน กลับมาบ้าน โธ่เอ้ย เรายังไม่ทันทำอะไรเลย โอเค กลับมาเกิดใหม่ที่บ้าน ไปดูนี่ดีกว่าครับ อยากจะไปดูอีกที่หนึ่งว่ามันสร้างเสร็จหรือยัง อ่า นี่ White House ครับ White House สร้างเสร็จหรือยัง อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเพิ่มเติมไหม นั่นคือ White House ครับ จริงๆเรา จริงๆเราวิ่งมาก็ได้นี่หว่า ขับรถมาทำไมให้วุ่นวายครับ อ่า โอเค จอดได้สวย อ่า White House สร้างเสร็จยังเพื่อน โอ้โห ยังสร้างไม่เสร็จเลย ยังไม่มีอะไรเลยครับ จริงๆมันน่าจะมีพวกนายกเทศมนตรงเทศมนตรีอะไรอยู่ในนี้นะ มันเป็นศาลากลาง ศาลากลางทรง White House ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ยังขึ้นได้เหมือนเดิม ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ประมาณนั้นประมาณนี้ครับ แล้วเราดูวิวอะไรไม่ได้เลยเหรอ อ่ะไม่ดูวิวก็ได้อ่ะโถเมื่อกี้เห็นซานตาคลอสด้วย มันคือช่วงคริสต์มาสอะเนาะ มันก็ต้องมีซานตาคลอสอยู่แล้ว ทำสูตรใหม่ดีกว่า สูตรเก่ามันคลายตอนตายนะครับ dude bolt dude bolt มา แล้วก็ not forever N S F R E V R สองสูตรก็น่าจะเพียงพอกับการไปเที่ยวในเมืองนะครับ ร้านปืน โอเค ไปร้านปืนดีกว่า ร้านปืนหนึ่งคงไม่มีอะไร เราไปร้านปืนสองเลยแล้วกันนะครับ สาขาสอง รถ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  ขี่รถมาก็ต้องขี่รถกลับ ไปยึดเข้าไปครับ Not Forever จะทำให้รถของเราไม่มี อ่า ในตัดไม่มีขีดจำกัด มามาถึงแล้ว สาขาสองครับ ใช่เหรอ ทำไมแปลกๆไป มี มันเคยมีต้นไม้ตรงนี้ด้วยเหรอครับ มีปืนอะไรใหม่ๆบ้าง มี machine gun ทัมปี้ air horn พวกนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีลุงจอน <laughs> ว่าไง โอ้ หมวกเท่นะ แว่นตาเท่มากเลย เรามีปืนมาฆ่าลุงไหมเนี่ย เรามีแต่ระเบิดเนาะ ยังไม่ได้เล่นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับพี่อาร์ม ก็ยังเหมือนเดิม สาขานี้ก็ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยมาเก็บปืนกันใหม่ เก็บตังค์ซื้อปืนรอบที่ร้อยแล้วมั้งเนี่ย สายตำรวจมีอะไรเปลี่ยนไปไหม แวบ เข้าไปเก็บ checkpoint ตรงนี้เพราะเราเพราะเราติ๊กเข้าไว้นะครับ คุณตำรวจที่เต้นกังนัมสไตล์ H E Y T A X I Hey Taxi วืบ แบะอุ้ยไม่ตาย ใครเห็นก็ว่าตายเอาใหม่ แวบ แบตเรียบร้อย เป็นธรรมเนียมของเราครับที่ตำรวจคนนี้ต้องตายเสมอ สวัสดีลิชี่ลิชี่อยู่ข้างบนนะ พี่อามยังไม่ได้ช่วยเขาออกมานะครับน่าเราจะเห็นลิชี่นอนนอนเล่นนอนเล่นนอนเล่นอะไรอยู่นะ เล่นปงเล่นปืนอยู่นะครับ ซึ่งพี่อามยังไม่ได้ช่วยเขาออกมาในครั้งนี้ อันนี้ก็คือเป็น save ใหม่ เดี๋ยวค่อยไปช่วยเขา ช่วงนี้เราก็ง่วนอยู่กับโหมด multiplayer ครับ รีวิวปืนต่างๆ เอาล่ะทีนี้ไปโรงงานกันดีกว่า ซอมบี้ผีร้าย เออไปดูซอมบี้ผีร้ายดีกว่า ซอมบี้ผีร้ายอยู่ข้างหน้าแล้ว ยู เอฟ โอ ก็ยังอยู่ที่เดิม โอเคใช้ใช้ต้นไม้ในการเบรกครับผม <laughs> เสริมพลังเบรกด้วยต้นไม้ ซอมบี้ผีร้ายยังเหมือนเดิม ห้ามกดตรงนี้นะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป ซอมบี้ผีร้ายก็ยังเป็นอะไรที่เล่นได้อย่างสนุกสนาน โอเค ถึงสะพานแล้วครับ สะพานข้ามไปอีกเมืองหนึ่งอ่ะ ถึงแล้วครับ นี่คือโรงงานของเรา ปล่องควันจากโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของเรานั่นเอง อุปกรณ์มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อ่า นี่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 ยังอยู่ยังอยู่ ฮาโลวีนครับฮาโลวีน เราก็จะมีคนเต้นอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราฆ่าคนเยอะๆนะครับ ฆ่าคนเยอะมากพอเนี่ย คนเขาจะเกิดมาเป็นโครงกระดูกนั่นเอง และตรงนี้ก็มีไอ้นี่ครับ ให้เราได้ใช้งาน ไม้กวาดพ่อมดนั่นเองมีในตัดด้วยนะ ไม้กวาดก็ยังมีในตัดนะโคตรโหดอ่ะ ก็คงประมาณนั้นประมาณนี้นะครับ เข้ามาในเมืองนี้ให้หายคิดถึง แต่เดี๋ยวพี่อาร์มก็คงไปไล่เก็บปืนแล้วก็ปลดล็อกลิชชี่ใหม่นะครับ แต่ว่าก็คงต้องยกยอดไว้เป็น อี พี หน้าเนาะ เอาละครับ ซีรีส์ต่อไปก็คงเป็นซีรีส์นี้แหละ ก็คือช่วยลิชชี่แล้วก็เก็บปืนให้ครบนั่นเอง สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Dude Theft Wars ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม